สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะผมกับเซลล์หน่องเพชรยนต์นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ร้านเพชรยนต์นะผมอาณาจักรรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในฝั่งมินบุรีนะครับผมใครที่กำลังมองหารถแนว 5 ประตูนะครับผมเนาะแนวแฮชแบ็ก5ประตู ผมพามาดูในส่วนของ Toyota Yaris นะครับผมปี 2014 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 349,000 บาทนะครับผมนี่เลย ด้านหน้าเป็นระบบไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผม แล้วก็ล้อแม็กขอบ 15 สภาพเดิมแท้จากโรงงาน มีไฟเลี้ยวเนี่ยผม ไฟเลี้ยวสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็กระจกมองข้างแบบนี้นะผมเนาะ มีไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็มีคิ้วกันสาดติดฟิล์มพร้อมนะครับผมเนาะ เป็นสภาพเดิมแท้จากโรงงาน ถัดมามาดูในส่วนของ ภายในเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะครับผม ภายในแต่งแบบ two-tone นะครับเป็นสีดำแล้วก็เบาะมี ตะเข็บสีส้มๆนะครับผมเนาะ ด้ายสีส้มนะ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงพวงมาลัยได้ รับสายเข้าสายออกนะครับผม แอร์เป็นแบบธรรมดานะครับผม ไม่ใช่แอร์ออโต้นะครับผม อันนี้เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดเกียร์ออโต้แบบนี้ headroom สวยๆนะครับผม ไม่มีรอยเจิมแต่อย่างใดนะครับผมเนาะ สภาพโดยรวมก็คือเบาะแน่นๆ ไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะครับผมเนาะ นี่เลยตะเข็บด้ายสีส้มนะครับผมเนาะ แต่งแบบ 2 สีแบบนี้สวยๆเลยครับผม สภาพพร้อมใช้งานไม่มีรอยฉีกขาด เบาะแน่นๆ แบบนี้เลยครับผม เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมนะ ด้านข้างไม่มีรอยขยับนะครับผมน็อตไม่มีการขยับแต่อย่างใด รถพร้อมใช้งาน เม็ดอาร์ครอยกระดูกงูอะไรยังอยู่ครบนะผม เม็ดสปอตลึกๆ สวยๆ แบบนี้เลย คมๆนะผม พร้อมใช้งานเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะผมอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ มีบริการรถสไลด์นะครับผม นะครับผม อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมอยากได้ไม่ยากครับผม แล้วก็ถัดมามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะผมนี่เลย สภาพสวยๆนะครับผมเนาะ พร้อมใช้งานนะครับผม เบาะผ้าแน่นๆ มีพร้อม belt นะผมเนาะ ด้านท้ายเป็นระบบไฟฮาโลเจนมาพร้อมคิ้วตรงกลางแบบนี้ มีเซ็นเซอร์ 2 จุดด้านท้ายนะผมเนาะ แล้วก็มีไฟเบรกตรงสปอยเลอร์ช่วงล่างนะผมเนาะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิม รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับผม ถัดมามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับผม คานด้านขวาไม่มีการทำสีใหม่แต่อย่างใด รอย sealer อยู่ครบ แล้วก็รอยเม็ดอาร์ครอยกระดูกงู ชัดๆ แบบนี้นะผม เครื่องแห้งๆ ไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผม ครับ ก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับผม แล้วก็นี่เลย หรือว่าอยากได้รถรุ่นไหนหารถรุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ผมกับเซลล์หน่องเพชรยนต์นะครับผมเนาะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะผมเดี๋ยวเราติดต่อหาคุณลูกค้าเองนะครับผมนะ ฝากระโปรงเดิมมีสติกเกอร์ยังอยู่ครบทุกจุดนะครับผมเนาะ เรามีนี่เลยครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจนะผม เดี๋ยวเราติดต่อไปหาคุณนะครับผมนะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยผมเนาะกับเซลล์หน่องเพชรยนต์นะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ